ยังยัง ไม่รู้ว่าครบหรือไม่ครบเพราะไม่รู้ว่าใครจะส่งมาบ้าง แต่ที่ ที่ได้รับแล้วคือ สปท สนช องค์กรอิสระ แล้วก็ พรรค พรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ คนอื่นๆที่ที่เขาสนใจ เยอะเลย เป็นปึกเลยแต่ครม.ยัง คง สี่โมงครึ่งมั้ง ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ หรืออาจจะส่งมาเป็นทางการเป็นเอเป็นทางไปรษณีย์ก็ได้ ก็ก็กำลังนี้เริ่มให้เขาประมวลว่า แต่ละมาตราเนี่ย มีใครเขาเสนอให้แก้ว่ายังไง มาจากไหนแล้วก็จะแก้ว่ายังไง ถ้ามีเหตุผลอะไรก็ใส่ไว้สั้นๆเดี๋ยวเราก็จะไล่ไปทีละมาตราเลย ว่าใครเขาเสนอให้เติมอะไรถ้า ถ้ามัน มันมีเหตุผลดีเราก็ เราก็เติม
ตรงนี้นี่ยึดหลักอะไรคะยึดว่าเสนอเยอะหรือว่ายึด ยังไงคะอาจารย์ในการที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ
หลักหลักหลักเนื้อหาของมัน หลักเนื้อหาของมัน แล้วก็ ถ้ามันไม่ ไม่ทำให้ถึงกับเราต้องร่างใหม่เนี่ย มันก็คงอยู่ในวิสัยจะแก้กันได้แต่ถ้าต้องทำให้เราร่างใหม่เนี่ย ก็คือเราต้องฆ่าตัวตายอย่างเดียวเพราะว่า เหลือเวลาเท่านี้เราคงร่างใหม่ไม่ได้ แต่ว่าเท่าที่ดูนี่ ส่วนที่มาจาก กลุ่มองค์กรต่างๆ ที่เป็นภาคเอกชนเนี่ย จะเน้นหนักไปในทางเรื่องสิทธิ เสรีภาพส่วนมาก ซึ่งซึ่งตรงนั้นก็คง อยู่ในวิสัยที่จะดูปรับปรุงได้ บางบางบางอันก็ไม่ยากอย่างเช่นของคุณบนเทียนบอกให้เติม คำสองคำนี้แล้วเราก็เติมได้ไม่ยาก
อาจารย์เรื่องบัตรใบเดียวเนี่ยค่ะก็มีข้อเสนอมาจากจากหลายหลายอย่างถ้าถ้า
ก็อันนี้ก็ต้องไปพิจารณาดู
อันนี้อยู่ในขั้นว่าถ้าแก้แล้วพอผ่านบัตรตายมา
ก็ต้องไปดูว่าเราถึงกับต้องยกร่างใหม่ทั้งฉบับหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องค่อยๆไปดูกันนะ
ท่านครับอย่างความเห็นที่ไม่ได้เสนอมาอย่างที่ปรากฏตามข่าวทั่วไป ตรงนี้จะมีการรวมไหมครับอาจารย์
เอ่อ ถ้าเราไปเห็นเข้า เราเราเราก็จะโน้ตเอาไว้ อะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลนะ เราก็มักจะโน้ตเอาไว้เสมอแล้วเราก็ได้บอกกับกรรมการทุกคนแล้วว่า ให้ถือเล่มไว้เล่มหนึ่งแล้วเซ็นชื่อกำกับไว้ ไปเจออะไรไหนก็ให้โน้ตลงไว้ แล้วเราจะได้เอากลับมาพูดกันว่าไอ้ที่เขาเสนอนั่นน่ะ มัน มันทำให้ดีขึ้นยังไงบ้าง ถ้ามันดีขึ้นเราก็จะได้ใส่ คือคือเปิดกว้างอ่ะตอนนี้เราเปิดกว้าง
การเรื่อง
ไม่ไม่รู้ใครเสนอผมยังไม่เห็นเลยเลยตอบไม่ได้
อาจารย์อย่างมีเรื่ององค์กรที่อยู่ร่วมมาเรื่องภาคค่ะที่หลายๆฝ่ายก็เห็นตรงกันว่าก็เห็นด้วยเนี่ยเพราะว่ามองว่าศาลรัฐธรรมนูญเป็นความผิดข้อตกลง ตรงนี้ มันยังจำเป็นต้องมีไหมคะเพราะหลายฝ่ายก็พูดตรงนี้กัน
ก็ ไม่รู้ยังไม่เห็นว่าว่าว่าเขาว่ายังไง ตอบไม่ถูก
ที่บอกว่าให้ให้สภาเป็นคนคิดว่าวิกฤตหรือเปล่าแล้วถ้าวิกฤตเนี่ยก็ รูปแบบแต่มันผ่อนลงมาจากกกตก็คือให้มีเรียก
นี่
มีองค์กรขึ้นมาที่จะให้กฎหมายเนี่ย
ต้องขอไปดูข้อเสนอเขาซะก่อน วิวิวิจารณ์โดยยังไม่เห็นนี่ ผมผมไม่ใช่ศาสตราจารย์นะถ้าศาสตราจารย์เนี่ยวิจารณ์โดยยังไม่เห็นได้
แต่ว่าแต่ว่า ข้อเสนอมาถึงนี่แปลว่ามันมันต้องมีมี
ไม่ไม่รู้ต้องไปดูไปดูก่อนว่าเขาเขาจะทำ
อาจารย์ครับอย่างที่ข้อเสนอคืออยากให้มีหมวดปฏิรูปแยกออกมาจากวัตถุการ ที่หลายฝ่ายเห็นตรงกัน
ก็ ก็ไม่เป็นไรก็ถ้าถ้าไม่มีเรื่องจะปฏิรูปเยอะ แยกเป็นหมวดก็ได้ไม่เป็นไรสิ่งเหล่านี้ไม่ไม่ได้หนักหนาสาหัส
อาจารย์ครับเรื่องเรื่องหมวดเรื่องหน้าที่ของรัฐนะครับเขา
จะ
sensitive เรื่องคำว่ารัฐนำหน้า เราเราจะดู
เอ่อก็ต้องทำความเข้าใจให้เขาเข้าใจว่ารัฐกับรัฐบาลในคนละอันนะ รัฐเนี่ยคือประเทศ ซึ่งมีทั้งคนทั้งอำนาจอธิปไตย แล้วก็ดินแดน แต่รัฐบาลนะมันคือคณะบุคคล ทีนี้เวลานี้เขาที่เขาไม่ไว้ใจคือเขาไม่ไว้ใจรัฐบาล เพราะเขาคงเขาคงต้องไว้ใจรัฐ เพราะรัฐมันคือตัวเขาด้วย แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการทำความเข้าใจ
ครับท่านครับอย่างในการปรับบทบัญญัติรอบสองเนี่ยฮะจะไม่มีอะไรที่เป็นลักษณะที่คล้ายกับคณะบุคคลหรือคปปอะไรแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าทางสปชเองก็จะมีการพิจารณาเรื่องคณะกรรมการการศึก
ไม่รู้อันนี้ยังไม่รู้ ยังยังยังไม่เห็นของเขาอะได้ยินแต่แว่วๆ
ก็คือยังไม่มีแนวทางที่จะเพิ่มอะไรจากที่ร่างไว้ตอนแรก
เอ่อ ถ้าไม่มีใครเสนออะไรเนี่ย เราจะไม่เพิ่มอะไรเว้นแต่เราพบว่ามันตกหล่น เราจะไม่เพิ่มอะไรที่เป็นสาระสำคัญเว้นแต่มันตกหล่นไป เอ่อ แต่ส่วนที่จะไปเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเนี่ยก็คือจะมาจากการที่มีคนเขาเสนอมา แล้วถ้าการเสนอนั้นเป็นการเสนอที่ที่มีเหตุมีผลมันจะดีกับบ้านเมือง เราก็ต้องคล้อยตาม
อาจารย์จะจะมีร่างก่อนร่างสุดท้ายออกมาอีกสักรอบ ว่าเราได้ปรับแก้
เอ่อ เวลาเราปรับแก้เนี่ยเราจะค่อยๆทยอยมาบอกเลย
ก่อนร่างสุดท้าย
เราจะมาบอกทีละมาตราเลยเขาที่กำลังกำลังติวเข้มโฆษกอยู่แล้ว ว่าต่อไปนี้จะต้องบอกรายละเอียดวันนี้พิจารณาไปผ่านไปยี่สิบมาตราแก้อะไรบ้างเพราะอะไรมาจากไหน เราจะบอกมาตลอดจะบอกตลอด
ครับอาจารย์ครับ
แต่ว่าขอให้สื่อช่วยกันไปลงให้ถูกก็แล้วกัน
ครับเอ่อความเห็นของทางพรรคการเมืองหรือบุคคลทางการเมืองในส้มภาษณ์
เอ่อ ที่เห็นเป็นกิจจลักษณะก็ของ พรรคประชาธิปัตย์ ของคนอื่นไม่มี
ส่งมาในนามพรรคหรือในนาม
ส่งในนามพรรค ท่านท่านอภิสิทธิ์ท่านท่านส่งชื่อมาเอง ยังยังไม่เห็น ยังไม่เห็น ยัง